สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้มาดู บรรยากาศ วินหมู่บ้านสัมมกรนะครับ วินมอไซค์ที่ผมวิ่งอยู่นะครับ ว่า วันนี้วันจันทร์ครับ วันจันทร์ ก็นักเรียนเปิดเทอมนะครับ นักเรียนเปิดเทอมก็จะ เยอะนิดนึง สู้ๆพี่วิน บริการทุกระดับประทับใจครับ ตามคิวนะครับตามคิว ตามคิว ไม่มีสิทธิพิเศษครับ ทุกคนมาจะต้องรอตามคิว ค่าโดยสารนะครับ นักเรียนจากที่วินผมนะครับ นี่นะครับ ระยะทางสามกิโล ยี่สิบบาทครับยี่สิบ ยี่สิบนะครับให้เฉพาะนักเรียนนะครับอ่าไม่ใช่เนี่ยนักเรียนกับ ทั่วไปก็ยี่สิบเหมือนกันครับราคายี่สิบ สามกิโลครับ พี่วินเรา เมื่อสักครู่นี้ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลย สู้ๆพี่วิน ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชม ช่องอัมพรพินจิตครับชีวิต อยู่กรุงเทพก็อย่างเงี้ยครับ พี่วินตามมาติดๆนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ที่อยู่ ในประเทศไทยสปป.ลาว นะครับเดนมาร์กฟินแลนด์ ยู เค United Kingdom กับ อังกฤษสหรัฐอเมริกา นะครับ ที่รับชมช่องอัมพรพินจิตนะครับ และก็หลายๆประเทศนะครับที่รับชม ขอบคุณนะครับที่ เข้ามาดูมารับชมช่อง อัมพรพินจิตช่อง YouTube เล็กๆครับเพิ่งจะเริ่มทำ เพิ่งจะเริ่มทำ สู้ๆลูกแม่ได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย <laughs> หนุ่มสีเกต ไปพี่ออส <coughs> เดี๋ยวจะไปขายกาแฟช่วยแม่บ้านแล้วเนี่ยได้เวลาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปขายกาแฟช่วยแม่บ้านแล้ว เนี่ยจะเจ็ดโมงกว่าแล้วเนี่ย ดูโอ้เดี๋ยวดูเพื่อนๆที่วินก่อน <laughs> ไปไหนหมดแล้วเนี่ยผมไปส่งนักเรียน โอ้รถติดหน้าดูแลข้างในเนี่ย ในหลายประเทศนะครับที่เข้ามารับชมช่องอัมพรพินิจจิตนะครับช่องเล็กๆนะครับผมเพิ่งจะเริ่มทำก็ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์นะครับ มีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมผมก็เพิ่งเริ่มทำก็ ขอความรู้จากพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับเพื่อที่จะ มาทำคลิป ให้สนุกสนุกนะครับ ทำคลิปให้สนุกครับ ว่างจากการ ทำงานก็ทำคลิปให้สนุกสนุก นะครับผม ไปครับเดี๋ยวไป ช่วยแม่บ้านขายกาแฟก่อน ได้เวลาแล้วเดี๋ยวลูกค้าเริ่มมา มาแล้วครับผู้โดยสารก็เริ่มมาแล้ว มาแล้วครับผมไปครับไปช่วยแม่บ้านขายกาแฟก่อน เดี๋ยวไปติดตามที่ร้านครับว่าลูกวันนี้วันจันทร์ลูกค้าจะเยอะไหม นะครับ ไปดูกันครับ สวัสดีครับลูกค้าประจำครับ ร้านพี่วัน <laughs> ไม่เปลี่ยนแปลงเลย แซ่บไว้ล่ะ
แซ่บจ้าแซ่บอีหลี
บอก แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี โอ้นนลูกค้าอีกคนนึงครับ
พาคนสวย
วันนี้กินอะไรครับยกล้อ
บ้าเหรอน้องกินกาแฟ
อ๋อไม่ใช่นี่โอ้คนละคนกันน้องกาแฟโทษที
กาแฟไม่หวานที่เขาก็กินกาแฟดำ
เอา เอาตักให้ลูกสาวยังนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
อ๋อ ว่าแย่
โน่นพอ
ลูกค้าประจำแวะเวียนมา
รถติดวันนี้รถติด
จันทร์ถึงเสาร์
วันนี้วัน
วันจันทร์จ้าวันจันทร์
วันจันทร์
วัน
ได้นอนนอนหน่อยเดียวนึกกระตื่น
วันจันทร์ทั้งวันแล้ววันนี้
อ้าวของหนูไม่หวาน
จ้าตรงแง่อยู่บ่
เออตกแหงตกแรงมาก
โอ้ ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็มอคค่า
มอคค่าตามด้วยมอคค่า
เห็ดอื้อ
แฟกับโอวัลติน อ่าของลูกสาวมอคค่าด้วย
ฟ้าหยุดไม่ใช่เหรอลูก ตาไปแล้ว
ดินใช่ไหมนี่ไหม
โอนตีนพี่เขา
ได้แล้วครับโอวัลตินครับผม ขอบคุณครับ
กาแฟ
เนสกาแฟ ตามด้วยมอคค่าลูกสาว
อะไรในกระเป๋า
ยังไงอะไรกัน
เก็บไปจักใบนะคะ
ฟ้าหยุด ร้านไปหนึ่ง เช้านี้ดื่มกาแฟได้ยังอุ้ยยัง อ้าวอีคิวมาแล้ว
ตัวปวดนะ
เสียงนี้มันมาก่อนเลยนะเนี่ยตัวเล็กมันเสียงดัง เนสกาแฟค่ะขอบคุณครับ อ่าฮะ
ชาแก้วเลย
ชาแก้วหนึ่ง
มันดีใจที่มันเห็นใครวะ
อ่ะเนาะ ได้อะไรมาให้ลุงดูสิ
อืมมันดีใจ
อะไรครับ
เออ
อ่าขอบคุณครับ ให้หนูกินเถอะ อ่า
วันไหนเราไม่เห็นมันจะถามแปลกนะพี่เนี่ย
ขอบคุณครับ
เออตั้งแต่ น่ะ
เออ
มันจำได้
ของลูกอ่ะนี่ไงลุงลุงอมไปแล้ว
มันที่ว่าวันนั้นน่ะลุงไปไหนเสีย
เนี่ยร้านนี้อยู่อย่างบ่อยนะพี่ร้านกับข้าวเนี่ย
เอ้าจะไปไหนล่ะ
มันบอกว่าลุงไปไหนอ่ะเพราะวันเสาร์ลุงไม่
อ่าพี่วันร้านนี้หยุดอย่างบ่อยกับข้าว
โอ้หยุดบ่อยมากเลย
เอาอันนี้หยุดอันนี้หยุด
พี่ก็ได้อยู่คนเดียวตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะ
อ่ามอคค่าจ้า ของลูกสาว
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวของหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมี
ว่าหนู มันมีพึ่งนะ
พึ่งที่ไหนล่ะลูกไม่มี ลูกค้าประจำครับ อี คิว ลูกค้าประจำ ชาเย็น อันนี้แก้วแดงโซดาน้องใช่ไหมเนี่ย
ได้ แดงมะนาวโซดาเอาเก็บไว้ก่อนของมัน
ร้านที่การไม่ขายวันนี้เหรอ
เออไม่ขายตัวเอง อันนี้ของน้องหนุ่ม ตัวเองกินเลยเนาะ
ของน้องหนุ่มใช่ไหมโอเค
ใส่น้ำแข็งก็น่าจะใส่เพิ่ม แล้วก็แดงมะนาวโซดา
แดงมะนาวโซดามีแก้วมา ของเพื่อนเอาถุงกับแก้วเหรอไอ้ถุงใส่ถุงกระดาษกับถุงนี่เหรอชา
จ้ะ
อืม
ยังบ่สั่งมันบ่ฝาก
ยังไม่สั่งใช่ไหมเอาใบเตยมาให้ใช่ไหม
ตัวเองเอาหรอ
ได้แล้วจ้าชาเย็น ยึบอ้าวแดงโซดาแก้วเนาะ
โซดามาอีกก้อนโซดา
รับจานเลย ใจทำ
ใส่น้ำแข็งถุงนึง เดี๋ยวนะให้ พูดก่อนแป๊บนึง
โอ้ เดี๋ยวเข้ามาก่อนเรามาตอนหลังตอนหลัง
<laughs> เราไม่รีบบอกใช่ไหม
ไม่รีบเรามาซื้อดอกไม้
ถูกอันปะเนี่ย
ถูกถูกเนี่ยใหม่ๆน้องนนท์เก่า <laughs> แดงมะนาวโซดา
อ่ะ หนึ่งถุงหนึ่งแก้ว
จ้าได้แล้วจ้า
ไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบ
เดี๋ยวเพื่อนเพียวก่อนแล้วกันนะหนึ่งถุงหนึ่งแก้วชาเย็น
วันนั้นพักคิดเลย
ตัวเองไม่ร้อน
ชาเย็นหนึ่งถุงหนึ่งแก้ว
โอ้
ของเพื่อนอีกสองถุง
คนทำนาก็ไม่คนแล้วไม่คนทำนา
ลมพัดมาทางเราเลยนะเนี่ยร้อน
วันนั้นเอาแก้วไปลูกแก้วแตก
อ้าวทำไมแตกอ่ะแก้ว
ไม่รู้ว่า
ฮะ ไม่มีใครเขาพูดนะว่าแก้วแตกเนี่ย
เออไม่เราไปใส่ตู้เย็นนะ
อ้าว
ก็เลยไม่ได้กินในวันนั้นนะ
ใส่ช่องฟิตเหรอ
ใช่ ก็เลยเอาออก
<laughs>
เพราะว่าถือไปในแก้วแตกมันเป็นไปไม่ได้แน่เลยแก้วไอ้พลาสติกอะไม่ใช่แก้ว
มาก็ไม่
เอาไปใส่ตู้เย็น
กระดาษนะแล้ว
โอ้ ก็เลย
เนาะ
ไม่ถ้าเราเอาไปใส่ตู้เย็นไม่ได้กินวันนั้น
เออ
ก็เลยเอาออกมาก็โอ้โห
แตกเลยเหรอ
อืม
ปกติคนเขาก็ไปแช่เด้ ไหนวะ
ก็เรากินไม่ทันอ่ะ
ซื้อไปหลายอันนะ
ใช่
เรากินไม่ทันใช่ไหม
ใช่กินไม่ทันแล้วสิ
นึกว่าถือไปนี่แก้วแตกวะ
ไม่ได้ซื้อไปแต่ไม่ได้แต่แต่เราเอาไปใส่ตู้เย็น
ไม่ได้ว่าถือไปแล้วแตก เขากินไม่ทันเขาไปใส่ตู้เย็นแล้วแก้วมันแตก
ก็นั่น
ใช่ ในตู้เย็นมันแคบ
<laughs> มา
ช่องฟิตใช่ไหม ช่องฟิตใช่ไหม
ชาเย็นหนึ่งถุงกับหนึ่งแก้ว
แล้วตัวเล็กไปไหนอะ
อันนี้ก็เลี้ยงไม่ออก
ตัวเล็กไม่ออก
โอ้นี่ไม่ออก
อันนี้ปั่นจักรยานมาคนเดียว ทำงานดึกก็เลยตื่นไม่รอบ
อืม
เป็นนักเขียนนี่ดึกๆนี่ สมองแล่นเปิดเลยใช่ไหม
ใช่
เงียบๆ
ใช่
อ้าวโอเค
ของนางไม่สบาย
อ้าวหนึ่งถุง
ไว้ละนมนมโรย จะพอจะไปไหนบ้าง แล้วก็จะทำโทรศัพท์มันด้วย
ถุงหนึ่งแก้ว เพื่อนก็ใส่ถุง ของหนุ่มได้แล้วครับชาเย็น นี่ครับครับผมหยิบหลอดด้วยครับ
ใจเย็นไม่หวานนะ
อืม เย็นไม่หวาน ช่วง อะไรครับกินข้าวกินปลากันที่บินก็พักเที่ยงกัน <laughs> พักเที่ยงอะรอบสายเกือบเที่ยงแล้วครับ พี่บินก็นั่งกินข้าวกินปลากัน วันนี้มีจากสาธารณสุขจากสำนักงานเขตสะพานสูงอะครับ เจ้าที่สาธารณสุขเขตอนามัยครับสิ่งแวดล้อม มาฉีด พ่นกันยุงให้อะครับ นำทีมด้วย หัวหน้าบัส พี่บัส ฝากหน่อยเดี๋ยวลงช่อง YouTube ให้ ขอบคุณนะครับเจ้าที่เขตสะพานสูง ที่มาฉีดพ่นยากันยุงพ่นยุงโอ้โห เจ๋วเลยครับ เต็มที่เต็มที่ นะครับ ขอบคุณมากนะครับเจ้าที่เขต มาพ่นยากันยุงให้ ชาววินมอไซค์เราครับ <laughs> มีหิมะครับมีหิมะครับช่อง YouTube มีเยอะนะครับขอบคุณครับ สวัสดี สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เมื่อช่วงเช้าผม ขับวินแล้วก็ ขายกาแฟช่วยแม่บ้าน พอช่วงสายวันนี้มีงานวิ่งเอกสารครับ ไป นิคมอุตสาหกรรมนวนคร นะครับ นิคมอุตสาหกรรมนวนคร ตอนนี้ผมอยู่ถนนวิภาวดีรังสิตขาออกนะครับ ช่วงสามแยก ดินแดงนะครับผมจะมุ่งหน้าใช้ถนนวิภาวดีรังสิตขาออกนะครับ โน่นนะครับไปรังสิตครับ รังสิต คลองหลวง นิคมอุตสาหกรรมนวนคร ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงครับ จังหวัดปทุมธานี ไปครับว่างจากขับวินขายกาแฟก็วิ่งเอกสารครับวันนี้ไปรับเช็คที่นวนครครับไปเจอกันที่นวนครครับผม วันนี้เป็นห้าแยกลาดพร้าวครับ เดี๋ยวซ้ายไปพหลโยธิน พหลโยธินฝั่งขาเข้า สะพานควายนะครับนู่นนะครับดอนเมืองรัชโยธินครับ ไปกันต่อครับ ต่างระดับรัชวิภาครับ เลี้ยวซ้ายประชาชื่นครับประชานุกูล วงสว่างครับ หมอชิด หมอชิดใหม่นะครับ กำแพงเพชรสองนะครับ ไปกันต่อครับ วัดเสมียนนารีครับประชานิเวศ ดอนเมืองตรงไปครับ แครายแจ้งวัฒนะดอนเมืองครับแครายเลี้ยวซ้ายแจ้งวัฒนะตรงไปดอนเมืองครับ มาถึงแล้วครับผม นวนคร คมอุตสาหกรรมนวนครครับ นวนคร ไปครับไป ติดตาม ดูว่าโรงงานเขาอยู่ซอยไหน <laughs> นะครับถึงแล้วครับนิคมอุตสาหกรรมนวนครครับ จะไปตามดูว่า ผมจะหาโรงงานเจอไหม อยู่ลึกครับเขาบอกเดี๋ยวไปตามกันครับ มาถึงแล้วครับ <laughs> อีแกต นิคมอุตสาหกรรมนวนคร <laughs> รอ รอรับเช็คครับ แป๊บหนึ่ง ให้สาวๆเขาแต่งหน้าแต่งตาก่อน <laughs> อยู่ลึกมากครับ โรงงาน นิคมอุตสาหกรรมนวนคร ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ช่องอัมพรพินิจจิต ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งติ้งติ้ง จะได้เจอคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ จะไปรับเช็คแป๊บหนึ่งครับขอบคุณครับ